ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องการ เพิ่มพื้นที่ลบ cache เพิ่มพื้นที่ให้กับโทรศัพท์นะครับ เอ่อโทรศัพท์ของผมมาดูนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่โทรศัพท์ของผมผมจะให้ดูนะครับ รุ่นของผมเป็นรุ่นของ Oppo นะครับ Oppo ลองมาดูสเปค ตรงนี้นะครับ สเปคคร่าวๆ ก็ไปที่เมนูเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ด้านบนจะเห็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่ออุปกรณ์ Oppo A เก้า สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ เวอร์ชัน Color โอ เอส Android เนี่ยแหละครับ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ Android เวอร์ชันเก้า นะ เวอร์ชัน Color Android เวอร์ชันเก้า นะครับ เครื่องประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกหกห้า นะครับ มาดูแรมเนี่ยสเปคที่ผมเลือกสาเหตุที่ เลือกเพราะว่าอยากได้แรมสูงๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเอามาตัดต่อวิดีโอ เอ่อ วิดีโอของผมคลิปที่ของผมที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ตัดต่อจากเครื่องนี้นะครับ Oppo นะครับ แรงแรงกว่า Huawei ที่ผมเคยตัดต่อนะครับ ดูพื้นที่จัดเก็บนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมใช้ไปจนเหลือนิดเดียวนะครับ คือยังไม่ได้ย้ายไฟล์นะ เวลาตัดผมก็อยู่ใน ในตัวเครื่องนี่แหละครับ ต่อไปอาจจะย้ายไฟล์นะครับ สล็อตมาดูสล็อตมันนะครับ เนี่ยมีซิมหนึ่งซิมสองใส่ซิมได้สองนะครับ และมีช่องใส่ micro เอส ดี ด้วยนะครับ เวลาถ่ายวิดีโอจาก GoPro ก็จะ ถ่ายจาก GoPro นะครับ ผมก็จะเอา micro เอส ดี นะครับ มาใส่และตัดต่อที่นี่นะครับ แต่บางครั้งก็ถ่ายวิดีโอจาก กล้องนี้เลยนะครับ จากมือถือนี่เลยนะครับ อันนี้สเปคเครื่องนะครับ มาดูวิธีแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ลบ cache จากแอปนะครับ ท่านผู้ชมก็มาตรงนี้แหละครับ มาที่ตั้งค่านี่นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเลื่อนไปข้างล่างเนี่ยนะครับ ใครที่ใช้ Oppo A เก้า เนี่ยนะครับ มาดูตรงนี้ครับ มาที่จัดการแอปนี่แหละครับ ของผม cache ถูกลบไปแล้วนะครับ เมื่อเช้าผมมาทดลองลบดูนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เอาลองตัวนี้นะครับ อันนี้ผมใช้บ่อยนะครับ ก็คือ Air โฟร์ Thai นะครับ เป็นของกรมมลพิษนะครับ เพื่อดู พี เอ็ม สองจุดห้า ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงการใช้เนื้อที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ สิบหก จุดหก เมกะไบต์นะครับ กดเข้าไป เนี่ยครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ สามสิบสอง นะครับ สามสิบสอง ก็กดล้าง cache นะครับ สามสิบสองกิโลไบต์กดล้าง cache แล้วครับ เห็นไหมครับ เหลือศูนย์เลยนะครับ ทีนี้เราก็ย้อนไป ย้อนไปนะครับ ไปดูเราอยากจะลบจากโปรแกรมไหนอีกนะครับ โปรแกรม Audio มีไหม ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยโปรแกรมนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มี cache แค่นี้เองนะครับ ก็กดเลยครับล้าง cache กดเข้าไปมันจะเหลือศูนย์เลยนะครับ ล้าง cache cache คือหน่วยความจำชั่วคราวเวลาเราเลือกโปรแกรมนะครับ เราเลือกโปรแกรม อ่า Facebook Facebook ผมลบไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยสามสิบเจ็ดจุดหกเมกะไบต์นะครับ บางโปรแกรมนี่ตรงนี้มีเป็น เป็นร้อยสองร้อยเมกะไบต์นะครับ มันจะเพิ่มหน่วยความจำให้เรา อ้าว ตัวนี้ผมก็ไปบ่อยเหมือนกันนะครับ ตรง Global Stock ไปดูหุ้นดาวโจนส์หุ้นอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยแค่เหลือแค่นี้นะครับ ก็ลบเข้าไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับทำไปเรื่อยๆกับทุกแอปเลยนะครับเอาดู Lazada นะครับ Lazada นี่เปิดบ่อยเห็นไหมครับนี่ห้าสิบสองก็อย่างเงี้ยนะครับ กดทุกอันเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยเฉพาะโปรแกรมไหนที่เราใช้บ่อยนะครับ เราใช้บ่อยอ่าดูกรุงไทย กรุงไทยนี่ก็ใช้บ่อยนะครับเหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็อันไหนอีกที่ใช้บ่อยในสตรีมมิ่งนะครับ โปรแกรมหุ้นนะครับ ก็บ่อยก็กดอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่อันที่หนึ่งนะครับ นี้กดล้าง cache นะครับ อันที่สองจะมีโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ผมติดตั้งก็คือดู Cleaner นะครับ บางทีผมก็มาล้างตรงนี้นะครับ มากดตรงนี้ล้าง ก็เคลียร์ได้ไประดับหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ นี่สองร้อยเมกะไบต์นะครับ ก็กดล้างเข้าไปนะครับ ถ้าล้างแบบง่ายเนี่ยผมจะมาล้างตรงนี้นะครับ ถ้ามีเวลาก็มานั่งล้าง cache ที่แอป การจัดการแอปนั่นนะครับ ก็จัดการเข้าไป ต่อไปมาดูการจัดการที่ ไลน์ นะครับ ลบ ไลน์ นี่ก็ตัวเก็บข้อมูลเยอะเหมือนกันนะครับ เอาอย่างตรงนี้นะครับ เนี่ยคลิปรองผอเนี่ยนะครับ กดเลยครับ กดตรงนี้เลยครับ อ่า ไม่ใช่กดตรงนี้ กดตรงนี้เลยครับ ที่รองเนี่ยนะครับ แล้วก็กดคำว่าลบนะครับ มันลบ มันจะลบข้อความที่เราคุยกันที่เขา เขาแชร์มาที่เขาโพสต์มาเนี่ยนะครับ แต่มันไม่ได้ลบ ไม่ได้ลบกลุ่มนี้ไปนะครับเวลาเขาโพสต์ขึ้นมามันก็จะปรากฏอีกนะครับ ล้างเฉพาะการแชทที่เขาแชทมาประวัติการแชทอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะโดนลบนะครับ มันจะเพิ่มหน่วยความจำต้องเคลียร์ออกนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันอย่างเพื่อนกันนี่นะครับก็ลบตรงนี้นะครับ ตกลงไปเลยนะครับ บางทีเราได้พื้นที่เข้ามาเกือบ ห้าหก กิกนะครับ นั้นเครื่องใครที่อืดเครื่องใครที่หน่วยความจำเต็มต้องมาเคลียร์ตรงนี้นะครับ ต้องมาเคลียร์ตรงนี้ ครับเพราะบางทีเราคุยคุยคุยกันจะเยอะมากเราไม่เคยลบเลยอย่างเงี้ยนะครับลบนะครับ อ่าอันที่สามแล้วนะครับมาลบตรงนี้นะครับ ทีนี้อันที่สี่นะครับคือมาลบรูปภาพครับรูปภาพก็ต้องลบนะครับ ต้องลบนะครับไปที่รูป และไปดูที่เราอยากลบอะไรเนี่ยผมตอนนี้ผมถ่ายเกี่ยวกับ โควิดเยอะมากนะครับ อยากจะรู้ข้อมูลของโควิดนะผมก็อ่ะตรงนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็เอาใหม่นะครับมาที่รูปภาพเนี่ยนะครับ ดูที่รูปภาพหรือจะดูที่อัลบั้มนะครับหรือจะดูที่ความทรงจำนะครับ ว่าดูที่รูปภาพแล้วกันนะครับ ผมก็จะลบบางภาพสมมุติแล้วกันอ่าเปิดมาเจอตัวนี้ผมก็จะลบนะครับ ลบตัวนี้นะครับก็กดลบไปเลยครับ ภาพไหนอีกที่ผมอยากลบ บางอันเยอะเกินอ่าตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เยอะไม่เอาแล้วตัวนี้นะครับ ก็ลบรูปภาพครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่ลบจริงนะครับต้องตามไปลบจริงๆอีกที่หนึ่งนะครับเนี่ย ติดตามโควิดนี่แหละครับ เยอะมากทีเดียว อ่าตรงนี้นะครับก็ ลบเข้าไปนะครับ ทีนี้ ต้องตามไปลบจริงๆด้วยนะครับ ก็มาที่ อัลบั้มครับกดที่อัลบั้มนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างเลยนะครับเลื่อนมาข้างล่าง อัลบั้มแล้วเลื่อนมาข้างล่างนะครับเนี่ยครับ ที่ลบไปเมื่อเร็วๆนี้เราต้องมากดตรงนี้นะครับ ที่ลบไปเร็วเนี่ยเนี่ยครับที่ลบไปเร็วๆนี้ที่เราลบผมลบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้มันยังไม่ได้ลบจริงนะครับ หน่วยความจำและพื้นที่ยังไม่เพิ่มนะครับจนกว่าเราจะลบจริงๆต่อไปเราจะลบจริงๆตรงนี้ละ นะครับก็กด ลบเข้าไปสามรูปมันจะบอกเลยระบบจะลบรูปเหล่านี้อย่างถาวร การดำเนินการนี้ไม่สามารถแก้ไขกลับได้ ลบสามรูป ลบใช่ไหมครับก็ลบไปครับ ทีนี้แหละมันจะเพิ่มพื้นที่จริงๆนะครับ ก็แนะนำการ เพิ่มพื้นที่นะครับ ในโทรศัพท์มือถือของเราสี่อย่างนะครับหนึ่งไปลบ cache ที่แอป นะครับ สองก็มีโปรแกรมลบนะครับ ของผมใช้ดู Cleaner นะครับ สามไปลบที่ ไลน์นะครับ ลบที่ ไลน์ ไลน์นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ สี่ก็มาลบที่พวกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราถ่ายแล้วเกินความจำเป็น หรือย้ายก็ได้นะครับ ย้ายไปใส่ที่ memory ย้ายไปใส่ที่คอมพิวเตอร์อะไรก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หากชอบและใช่ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ